มาพูดถึงสภาพอากาศกันแล้วตั้งแต่ช่วงเข้ารายการครับท่านผู้ชมเรื่องของสุขภาพก็เป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งในขณะนี้เองโรคไข้หวัดใหญ่ในขณะนี้ครับระบาดหนักหลังพบผู้ป่วยแล้วกว่า 90,000 คน พุ่งขึ้นกว่าปีก่อนถึง 3 เท่า แนะนำพี่น้องประชาชนฉีดวัคซีนคุ้มกันครับ นายแพทย์โสภณ เอี่ยมสิริถาวรรองอธิบดีกรมควบคุมโรคครับกล่าวถึงสถานการณ์โรคติดเชื้อทางเดินหายใจในประเทศไทย หลังสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายช่วงนี้ครับจะเป็นช่วงของการระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่เนื่องจากเป็นหน้าฝนและมีหลายกลุ่มที่มีความเสี่ยงเช่นโรงเรียนค่ายทหารนะครับทั้งนี้ตัวเลขผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่ในปีนี้มากกว่าปี 2565 3 เท่าด้วยกันโดยข้อมูลตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2566 จนถึงวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมาพบผู้ป่วยแล้ว 97,052 รายเกือบแสนรายนะครับเพิ่มขึ้น 3 เท่าเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วส่วนที่มีอาการรุนแรงนะครับจะมีอยู่จำนวนหนึ่งในกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังและเสียชีวิตแล้ว1รายเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยมีประวัติดื่มแอลกอฮอล์และมีปัญหาเกี่ยวกับโรคตับไตนั่นเองครับ
ส่วนผู้สูงวัยอายุ 65 ปีขึ้นไปค่ะ มีโรคเรื้อรังจัดเป็นกลุ่มเสี่ยงสูง ควรไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ประจำปีที่สถานพยาบาลใกล้บ้าน พร้อมโต้ข่าวลือค่ะ คนเคยติดเชื้อโควิด หากติดเชื้อไข้หวัดใหญ่แล้วอาการจะรุนแรงขึ้นนั้น ขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงค่ะ เพราะว่าหากมีปัญหาคงเป็นกันทั่วโลก แนวทางการป้องกันง่ายๆค่ะ คือการล้างมือบ่อยๆ สวมหน้ากากอนามัยเมื่อมีความเสี่ยงหรือมีอาการ ทางนี้หากเริ่มมีอาการป่วยควรหยุดพักผ่อนอยู่บ้านเพื่อไม่ให้ไปแพร่เชื้อสู่ผู้อื่นด้วยค่ะ